สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอกอกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับแม่หลุ่ยนะครับ แม่หลุ่ยก็ให้ต่องวด3ตัวหางเดียวงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันฝันแต่ว่ามีเลขมักเลขชอบนะครับ3ตัวหางเดียวนะครับ เพิ่นเสมาได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมจะจัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แม่หลุยสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC
มื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อพี่น้องปกติแม่หลุยเนี่ยบ่ค่ำบ่เข้าบ้าน
แม่นวันนี้ไปเก็บเห็ดว่าก็มา
ได้หลายป่ะเนี่ย
ได้หลายได้แกงอยู่
มื้อนั้นมาสัมภาษณ์เพิ่นมากลางวันเพิ่นสิฟ้าวไปเก็บเห็ดนนที่แล้วเลยว่าอย่าฟ้าวไปให้สัมภาษณ์จักคำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นฝันหน่อยๆฝันเกี่ยวเฮียน
เออฝันว่าได้ไปกินข้าวน้ำแม่บัว
แม่บัวแม่นบ่ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่น102
102หรือ2หรือ01 021
มันเสียน
อยู่ในหันแหละ
มันเป็นนำกันนั่นล่ะ
จ้ะอยู่ในหันแหละจ้ะ
102กับ120กับบ่ฮู้
จ้ะ
นะคะ แล้ว FC เพิ่นก็เลยเอาเลขตัวนี้ล่ะพี่น้องไปซื้อ
สามตัว
สองเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปซื้อเลขสองตัวมัน20หรือ21นี่ล่ะเพิ่นดันไปถูกรางวัลที่5เรื่องของเรื่องมันเลยงานเข้า เพิ่นถูกรางวัลที่5เพิ่นเลยโอนมาให้แม่สาย มาให้พ่อสายหรือแม่หลุยนี่นะคะ FC โคราช โอนมาให้แม่หลุย 3,000 บาทนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ
FC ว่าขอบคุณได้แต่เลขน้ำเด้อจ้า
แล้วงวดนี้ฝันว่า
เลขน้ำเด้อ
อันแม่ก็ยังว่าอยู่อันเฮ็ด2112นำเด้อไอ้รวยมันลงอยู่
ได้ไปกินข้าวเฮียนใด
จ้ะ
เอาให้ตัดบ้านเลขที่มัน 120เลยให้ตัดอัน12
เออตัดอยู่ 102แล้วเลยเฮ็ด12 21 0112หาแล้วตัด
อ๋ อนั่นล่ะเขาเจ้าได้ยินมันว่าเพิ่นไปซื้อ21ก็ยังนั่นล่ะเพิ่นเลยไปถือ6 ตัว
เออเพราะว่าย้ำเด้อว่าฝันว่าได้ไปกินข้าว
อ๋อ
เงี้ยนเพิ่นแม่บัวมาเอิ้นไปกินข้าวบ้านเลขที่นั่นบ่รวยเลยว่าซื้อบ้านเลขที่ข่อยนำเลย
จ้ะ
แม่เลยไปซื้อ012มันเล่น021มันเลยบ่ออก ซื้ออยู่นำไปญี่ปุ่นกับ021คือกัน
จ้ะ
แต่ว่าผู้เพิ่นถือรางวัลที่
บัดนี้บ้านเลข ซื้ออัน บ่เฮาซื้อหวยสามตัวนั่นแหละบัดนี้แล้วมาซื้อ62ของอาจารย์บ่คุ้น
อืม
ค่ะ
ที่ซื้อลางซื้อบนหมดจ้ะ
บ่คุ้นนะซื้อตารางคือกันกับน้อง
เน็กตารางเลยโอ้ยง่ายทองปังงางเลยจะยางไป
เออ บัดนี้เลยว่าบ่ทันได้ฝันก็สิจ้อมือพุ่นละ
จ้ะ
แต่ว่ามีเลขมักอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ได้ตัวเดียวเด้
วันนี้บ่ทันฝัน
บ่
บ่ทันฝันว่าไปกินข้าวเฮียนใด
บ่แต่ว่าคิดมักเลขไว้แล้ว
มักตัวใด อันนี้ต้องงวดอยู่เนาะแม่เนาะ
สามตัวเด้
จ้ะ
มักหางเดียวนี่แหละบ่มักดอกหลายหางน่ะ
มักหางเดียวนี่แหละ
993ตัวเดียว
993
เออ
993 เสียงเนี่ย
บอกไปบ่
เลขขึ้นมากในใจนั่นล่ะมีซ้ำนั่นล่ะ
993ค่ะตัดได้ก็ตัด ถ้าได้99กับ93บ่ต้องตัดดอกเนาะตัดบ่
อันตัดเอา
คือกัน 63
ตัดไอเอา93กับ63เท่านั้นแหละจ้ะ
อืม
กันไว้เด้อพี่น้องเลยเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน จ้ะ
ถ้าได้ฝันนี่เลยเลขขึ้นมาว่าสิซื้อตัวเดียวนี่
อันนี้ตัวกันเนาะ
จ้ะ
63แต่ว่าบ่บอกว่ามาจังใดบอกได้หน่อยๆแค่ว่าคิดมาก
นี่
คิดมากว่าถ้าในฝัน คิดมากว่าสิซื้อ
เลขตัวนี้เคยออกด้วยนี่เลข993เนี่ย
เคยออกว่ามันก็ยัง
พี่น้อง เคยออก
นี่ล่ะแม่มักจังซี่ล่ะมักตัวนี้ล่ะว่าสิซื้อตัวนี้
993ตัดให้99กับ 93ตัวกันคือ63กันกลับหัวเนาะ
อืม
กันกับหัวเลยจ้ะ6 กับ
นะคะ
9มันตัวเดียวกัน
จำเป็นคือเขียนให้เพราะหยังเพราะว่า FC เฮาเขียนจังไดเพิ่นก็ซื้อจังซั่นก็เลยต้องเขียนกันให้เพิ่นนำนะคะเพราะว่าแฟนน่ะจอยเนาะ
อืม อืม
ฝันว่าเพื่อนอยู่โรงอ้วนที่ตายไปแล้วมาบอกเลข บอกให้ซื้อเลข 92
อืม
92
พวกหนูเลยเขียนกันให้62นะมันก็ไปออกตัวกันพุ่นน่ะ
อืม
เพราะอีหยังมันก็บ่มีความแน่นอน
อันนี้ก็ฝันคักฝันแน่บ้านเลขที่เพิ่นยังรวยก็ซื้อวนไปวนมาเด้มันก็บ่ออกของนายจารย์เพิ่นลืมคูณ เพิ่นก็บ่ได้คูณคือกัน
เพิ่นก็ให้ 62เนาะเพิ่นให้ตารางเนาะ
อืม
มันได้แต่ลาง
บ่ได้ให้บน
เพิ่นก็ว่าโอ๊ย
ออกมันออกตรงๆเนาะจ้ะเนาะออกตรงๆเลย 62
งวดก่อนเพิ่นได้มามันก็ออกตรงนี่ล่างก็คือล่างนี่บนก็คือบนนี่งวดก่อนนี่แม่ก็ซื้อเลข3
จ้ะ
7เลขท้ายรถเจ้าของมันพาลง
จ้ะจ้ะ
ก็เลยบ่นำ
เอาบริตามมันเนาะ
แล้ววันนี้สิไปเฮ็ดอัน สิไปเฮ็ดงานไสแม่มื้ออื่น
บ่ได้ไปเด้มื้ออื่นก็สิไปนาคือเก่าน่ะ
ถ้าบ่ได้ไปรับจ้างใจก็ไปหน้าบ่
ไปหน้า คู่หน้าขาดบ่แม่เห็นพอสายว่าคู่หน้าขาด
ขาดคู่หนึงแล้วยังว่าเราเป่าไปเบิ่งอยู่นี่
ขยันคักให้เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นอัดโศกหน้าเจ้าของแล้วเพิ่นรับจ้างอัดโศกหน้าคุณนายนี่อีก
ไปรับจ้างเมื่อวานไปบ้านแสงมิง จักเพิ่นให้จักบาทบ่ฮอดบ่ทันได้จ่ายเงินอยู่แม่
ขยันค่ะขยันเนี่ย
ได้ไปกับธกสเพิ่นว่าจ้ะวันเสาร์นี่
ไปแล้วเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ด
คนหลายบ่ยะ
หลายคนนั่งคือหยังไปเฮ็ดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ธกสใหญ่เฮานี่บ่จ้ะ
อืม ไปเฮ็ดอันพร้อมเพย์เพิ่นเฮ็ดให้แล้วล่ะแต่ปีกายนี่
จ้ะ
ก็ไปตรวจเบิ่งสมุดซื่อๆเงินมันยังบ่
จ้ะ
ของลูกชายยังอยู่80บาทหนึง อืม
ถือว่าแม่ มาลุยนี่เป็นคนดวงดีเนาะเอาเลขมาลงสองตัวยังไปผู้คนซื้อเพิ่นยังถือหกตัว
ยังไปถือรางวัลที่หาอยู่เนาะ
FC เฮาก็ดีดีมีน้ำใจเนาะ
ฝัน
ถือหกตัว
กับฝันคักฝันแน่เด้
ดวงดี
ฝัน
ดวงดี
แบ่งมาให้
สองคืนพุ่นนี่แหม
แบ่งมาให้3,000เนี่ยก็ถือว่าเงินหลายเนาะจ้ะเนาะ
สุดยอดเด้เนาะ
ถือว่าเฮาก็ได้ซอยค่าน้ำค่าไฟเฮาไปหลาย
รางวัลที่หามันได้ 20,000เนาะ
แม่น
เลยนะจ้ะ
20,000เพิ่น
ซอยชีวิตเฮาไปได้หลายมื้อเลยนะจ้ะ
ก็สิหักไปเนาะ
เฮาก็ยังซื้อบ่ถือคือเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
แม่นเจ้าของเลขก็ยังซื้อบ่ถูก
ฝันคักฝันแน่เด้ฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่เฮียนเพิ่น
จ้ะ
จ้า
ไอ้นั่นก็แล่นแต่นำบ้านเลขที่ 012 021
เคยมีบ่แม่ฝันว่ามันมาออกตามหลัง
บางเทียก็เปลี่ยนอยู่ดิ
เนาะ
คือบ้านเลขที่แม่นั่นดิ
เนาะฝันแล้วมันบ่ออกมาออก
มันยังมาออกน้ำกลนเนาะแป้งเนาะ
คือกับที่
กับมอไซค์นี่เด้
โมไซค์แม่จำได้บ่
แม่มอไซค์นี่
ซื้อแล้วก็บ่ออก
ขี่รถ
ทะเบียน3773เลข4โต3773มื้อนั้นงวดนั้นก็ลงคลิปที่พ่อสายฝันว่ามอไซค์หายไหม
แต่มันย่านมันออกน้ำกลก็
แป้งจำได้บ่เพิ่นฝันว่าไปตึกแหแล้วมอไซค์หายเด่นมาออกตามหลัง
จ้ะ แล้วมอไซค์หายนะ
นั่นแล้ว
นี่เว้นสองงวดมันออกเลย
คันมันน้ำกลก็สิคือสามหาของเพิ่นน่ะ
จะไปไสนอบาน
มันไปใส่กับเรื่องเพิ่นคนโสด
มาแต่ <laughs> มาแต่เห็นงานกัน
<laughs> แซว เพิ่นจนเฮียแตกเนาะ
แม่แต่เห็นงานแล้วก็ยังไปต่อ
บ่โสดอีหลี
พุ่นลาจ้อๆพุ่นลามันยังสิฝันพุ่นประมาณคือยังหวดคนตะยามาเอานั่นล่ะ
จ้ะ
ฝันแล้วก็มาเอาเลยย่ำเจ้า
งวดมาหันพวกหนูมา ก็เลยออกสองมือ
นั่นล่ะ
กะว่าเอาคลิปเดียวเลยนะบัดอันนี้เพิ่นฝากเงินมาก็สิฝากมาย่าน
นั่นล่ะ
FC ว่าฝากไปตั้งนานแล้วไม่เห็นไปมอบสักทีนะก็เลย
เห็นไปมอบเลย เฮาก็อยาก
อยากมา
สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
จุดประสงค์หนึ่งก็อยากมาหาหน้าจารย์นะเพราะว่าเลขเพิ่นหางเดียวไหม
เพิ่นก็วางซั่นแล้วเพิ่นสั่งไว้เพิ่นว่าคันออกงวดนี้จังสิให้เพิ่นว่าจังสิ
จ้ะ
เพิ่นสั่งไว้อันนี้ฝากลงเพิ่นว่าฝากลง
ลงคลิป ผู้พี่ใหญ่เพิ่นก็ว่าบ่สบายใจต้องแบ่งน้องนำเพิ่นว่าเอา
จ้าจ้า
เอาก็ดีแล้วพี่คิดอย่างนี้เลยจ้ะ
ดีแล้วเพิ่นมีน้ำใจ สรุปนะคะในคลิปนี้จะเป็นแนวทางของแม่หลุยนะคะ เพิ่นบ่ทันได้ฝันนะคะงวดนี้บ่ทันฝันเกี่ยวบ้านหลังใดเลขมากเลขชอบ ตาม993เฮาตัดให้99กับ93กัน63นะคะกันกลับหัวพอมาพี่น้อง FC พิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สิมาตามอีกได้ไหม
ฟันกระโทษเด้อ
อย่าฝ่าเบื่อของหนูเด้อสิมาตามอยู่เด้
บ่เบียดอก
บ่แม่นมาฮอดปิดประตูรับมาหนูให้
บ่ได้ปิด
มาจนเหยียบขี่ควายขี่งัวขี่ควายหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นเหยียบขี้ควายแล้วที่มันออก06หน้าบ้านเพิ่น
เลขออก 06ตรงๆเลย
แม่น
เต็มเกิบเนาะ
เออเฮาปิดคลิปไปนี่
มืดๆมา เนี่ย
ยังจ้ะ
ติบ่เว้าดอกก็ตัดปิด
ลุงเฮงว่า ลุงเฮงว่า แปลว่าบ่ให้ขึ้นรถนำว่าหนูเหยียบขี้ควายงัวเพราะงี้น่ะเลี้ยงงัวน่ะ
เออคือฮอดเพิ่นอยู่เพิ่นคือบ่ได้มานำ
น้ำท่วมเองน้ำท่วมจ้ะ
น้ำท่วมทาง้
โอ
น้ำท่วม
ย
ข้อสะพานขาด
น้ำท่วมอะ
สะพานขาด
มาบ่ได้เลย
ท่วมทาง น้ำท่วมทางมาบ่ได้
บ่แม่นเพิ่นรุ่นเดียวกันติกับแม่ผู้หญิง
ศูนย์ยังไง
09แม่นนี่เด้เนาะ
แม่นศูนย์เก้า
บางคนก็ว่าเอาพ่อแม่นเพิ่นบ่เมียเพิ่นบ่ให้มาบ่เพิ่นหวงเพิ่นว่า
โอ้
น้ำท่วมน้ำท่วมทางลุงเฮงมาบ่ได้จ้า
ย เฮ็ดงานหลายอย่างมาเกี่ยวเพิ่นมาคือเก่า
ก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าหยอกเนาะเออเมียก็หวงอีหลีแหละเพิ่นว่า
<laughs> ขอบคุณแม่หลุยหลายๆนะคะเราใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเด้อจ้ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่หลุ่ยนะครับ สำหรับผมไทยคลิปนี้ก็สรุปอย่างหนึ่งนะครับ แม่หลุ่ยให้ต่องวด3ตัวหางเดียวงวดวันที่1ตุลาคม67นะครับ เพิ่นบ่ทันฝันแต่ว่ามีเลขมักเลขสอบคือ993นะครับหางเดียว ตัดเป็น2ตัวเป็น 99 93 63นะครับ เน้นที่99ก็93นะครับ 63เป็นตัวกันนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับถ้าเราเพิ่มท้ายคลิปนี้ อยู่ที่เพียงส่ำนี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ